สวัสดีครับ ผมบาสรถบ้านพลอยขวัญนะครับ ตัวนี้ผมเอาอีก 1 คันมานำเสนอ จากตัวที่แล้วที่เป็นตัว AMG Dynamic ครับ ตัวนี้เป็นตัว Exclusive ครับ เจ้าคันนี้นะครับ ชื่อว่า MERCEDES-BENZ E300 2.1 W212 BlueTEC Hybrid Exclusive นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นปี 15 จดทะเบียนปี 2017 ไฟหน้าเป็นไฟ Intelligent Light System เหมือนเดิมครับ มีไฟเลี้ยว LED ตัวนี้ได้ล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว รัดด้วยยางมิชลิน Run Flat นะครับ เจ้าของเก่านี่ดูแลดีมากเลยสำหรับด้านบนนะครับยังไม่มีเรื่องของหลังคาซันรูฟไปให้เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนั่นเอง ด้านหลังก็จะมีเรื่องของ diffuser แล้วก็กันชนด้านหลังเป็นแบบ built-in ครับ ห้องจัดเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางเหมือนเดิมนะครับ สภาพคือสวยเลยคันนี้ มือเปิดประตูนะครับ ตัวนี้มี smart keyless go มาให้ถึง 4 บาน ภายในเนี่ยผมมองว่าไม่แตกต่างกันมากครับผมอะไรเป็น multifunction นะครับ ตัวหน้าจอนะครับเป็นแบบอนาล็อก หน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับ นาฬิกาเป็นแบบคลาสสิกครับ command center มีไปให้ครับ และที่สำคัญมีช่องแอร์ด้านหลังด้วยครับ ในส่วนของ Memory Seat ตัวนี้ให้มาถึง 3 จุดครับ กระจกปรับออโต้4บาน ด้านหลังนะครับมีการรองรับการติดตั้ง ISOFIX และ car seat ครับ ต่อมามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ BlueTEC นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับที่ผสมผสานนวัตกรรมของตัวไฮบริดเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่สำคัญนะครับกำลังแรงม้าเขาอยู่ถึง 203 แรงม้าด้วยกันนะครับ มาดูในส่วนของค่าตัวกันบ้างนะครับ คันนี้เป็นปี 16.17 ค่าตัวอยู่ที่ 639,000 บาทเท่านั้นเองครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งเพียงแค่ 40,000 กว่ากิโลเท่านั้นครับ ใครสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0994082222 ครับ วันนี้บัสขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ